สามลูกนะครับไหทองคำ
หัวเราะดังๆ
โอ้โห ไม่บอกไม่รู้เขาซ่อนสมบัติไว้ตรงนี้เอง โอ้โหเห็นแล้วขนลุก สวัสดีครับวันนี้ลุงฉุยพาทัวร์นะครับจะพาทุกท่านไปยังจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในอำเภอแม่เปิลนะครับหมู่บ้านคลองห้วยหวายนะครับ โดยใช้เส้นทาง ผ่านจังหวัดสุพรรณบุรี ผ่านอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอลานสัก แล้วก็ผ่านไปยังพื้นป่าห้วยขาแข้ง แล้วจึงจะถึงหมู่บ้าน คลองห้วยหวายนะครับ ที่บ้าน ไม่ได้มา นานแล้วครับช่วงโควิดนะครับตอนนี้เราจะไปดูบ้านที่เคยพักอยู่อาศัยนะครับมาประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับ ทางที่นี่นะครับเป็นทางที่ ผ่านป่าห้วยขาแข้งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้า สู่เขตจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ทางเส้นนี้ชาวบ้านเรียกว่าทางลานสักถนนสุดนะครับเป็นเส้นทางที่ผ่านอุทัยธานีแล้วก็เข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เข้าไม่ได้
นี่แหละครับ
สภาพ
ไม่ได้มานานโควิด ดูนะครับโควิดดูเครือไม้ ขึ้นบ้านแล้ว โอ้โห รกไปหมดเลยครับ มะขาม มะขามกำลังออกฝักเลยนะครับ
ไปได้ไหมนะ
เห็นแล้วน้ำลายไหลแล้วครับ แต่เข้าไม่ถึงนะครับป่ารกมาก
ไปได้ปะ
ไม่ได้อยู่แตนมีหรือเปล่ามาดูก่อนแตนมีเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่แตนจะมี
อยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่รู้ลองไปเคาะดูก่อนนี้ นะครับหน่วยกาตายเรา รกจริงๆครับไม่ได้มา ไม่กี่เดือนเอง
กี่เดือนแล้วเราเป็นปีแล้ว
<coughs> เป็นปีแล้วเหรอ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นบ้านร้างไปแล้วครับยังไม่ได้เข้าไปดูสำรวจข้างใน มะขามครับมะขาม
จะทำให้ทุกคนมีความรู้สึกเดียวกัน อืม อืมอร่อย อร่อยมาก อืม
อืมมะขามนะครับดูมะขามดกมากเลยครับเป็นมะขาม มะขามเปรี้ยวนะครับ เอ้ยอะไรบินบินมาดูหน่อยเนอะเผื่อมันปีแตน รอบบ้านนะครับดูครับมีแค่ป่า จะเดินไปได้หรือเปล่าเนี่ย
เข้าบ้านก็ไปเอากระถิน นี่นี่นี่
ค่อยเดินไป เดินสำรวจกันไปก่อน
ดูดูกันนี่ดิ
มดแดงโอ้ย โอ้ยเหยียบอะไรเนี่ย อืม นี่เขาเรียกว่าต้น ต้นคอมมิวนิสต์นะครับ เดี๋ยว เรามาเลาะๆข้างบ้านดูนะครับเนี่ย
รู้รู้แต่ยังไม่แพ้
เห็นว่า ไม่น่า ยังไม่แก่
ยัง
ดูใบน้อยหน่านะครับ ทุกท่านทุกท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับ ว่ามันเป็นใบกระท่อมนะครับไม่ใช่นะครับ ใบใหญ่มากครับน้อยหน่าน่าจะเป็นพันธุ์ปักช่องนะครับเนี่ย ดูนะครับใบใหญ่มาก อย่าคิดว่าเป็นกระท่อมนะครับไม่ใช่นะฮะ มันจะมาสำรวจในนาปรากฏว่า ขึ้นไม่ได้
ขึ้นเอา
นี่นะครับ ยี่หร่ายี่หร่า
เวลา
แถวบ้านเรียกว่ากะเพราควายนะครับอันนี้ก็เอาพอดี
เก็บ ทำกับข้าวตอนเย็น
เดี๋ยว อันนี้ได้อาหารหนึ่งมื้อแล้ว ป่ารกมากครับไม่ค่อยกล้าเดินออกไปครับกลัวงู อืมเดี๋ยวเรามาดูหลังบ้านนะครับ โอ้โหหลังบ้านผม เราพอจะประคุณลุนช่อง เป็นสวนป่าไปแล้ว ครับ กระถิน คอมมิวนิสต์ ต้นไผ่นะครับ อืม แก้วมังกรเลยไม่โตไปไหนเลยเพราะว่าเจอ เจอหญ้าคุมนะครับ
เรียบร้อย
แต่ว่า นี่นะครับมาดูสมบัติที่พ่อผมซ่อนไว้นะครับ สามลูกนะครับไหทองคำ
หัวเราะดังๆ
โอ้โห ไม่บอกไม่รู้เขาซ่อนสมบัติไว้ตรงนี้เอง นี่หลังคาบ้านแล้วก็ปรากฏว่ากฐินนะครับ คุมหมดแล้ว ต้นไผ่ไผ่ไผ่หวานนะครับ แต่เราก็คงจะเดินสำรวจไปมากกว่านี้ไม่ได้ เป็นรกมาก ต้นซึก ต้นอะไรเขาเรียกอะไร ต้นซึกนี่ครับ ผักซึก ผักซึกที่เขาเอาเก็บยอดไปแกงส้มนะครับ ต้นใหญ่มาก สูงนู่นน่ะ ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบเมตรได้นะครับ มีมะเขือด้วย นี่แหละครับ แก้วมังกร ย่อยหมดแล้ว เจอหญ้าคุม ไปไหนต่อ
เอานี่นะ
ไป
แล้วก็จะกลับ
เราไปเอาน้อยหนากัน
มันน่าจะแก่ตั้งหน่อยนึงเนี่ย
ตากล้องกำลังจะสะถ่ายแล้วถ่าย
เพราะมันเยอะมากเลย
ถ่ายไว้แล้วนะ
เอาล่ะ
เอามาเอาน้อยหนาน้อยหนาอยู่ไหน อืมมันมาช่วงนี้มันยังไม่แก่เดี๋ยวเอาลูกนี้ก่อน อีไม่ไหวแล้วเฉาะเลย
อุ้ย
อุ้ยไม่หล่นอีกอืมขนาด
เละเละ หล่นเละอีก บึบบึบบึบ
ไหนนะไปไหนแล้วนะ
นู่น
อือหือหล่นไปนู่น อืมไม่ได้บำรุงที่นี้เนี่ย ปล่อยนั้นไม่ โอ้ย
โอ้
ก็ใกล้จะแก่แล้วโอ้แต่ตัวนี้ครับดูนะครับ
ใกล้แก่แล้ว
อือลูก ลูกอะไรวะเนี่ย
ลูกเจ้าชู้
มันจะชูเหรอโอ้โหติดเต็มเลย อืมมันจะชูจริงๆอ้าวนี่นะ
มันก็เยอะอยู่นะเนี่ยนั่นน่ะ อืม ตาห่างยัง
ได้ไหม
ยัง
ยังไม่แก่เท่าไหร่
ยังไม่แก่เลยแหละไม่ใช่ไม่แก่นั่นแหละ
อืม มันมีเยอะอยู่นะครับแต่ว่านู่นลูกใหญ่นู่น
โอ้ยลูกใหญ่มาก
อยู่กับดินเลย แต่ว่า ปกติแล้วพันธุ์นี้จะลูกใหญ่มาก
ไหนอ่ะ โอ้ยนู่นน่ะ
แต่ว่าตอนนี้มัน มันไม่ได้บำรุงครับปล่อยให้เทวดาเลี้ยง ไหนล่ะ
นั่นน่ะ
โอ้อยู่นู่นนะครับ
<laughs>
ให้เทวดาเลี้ยงอย่างนี้นะครับ โอ้ติดดินเลยนะครับ
บรืด
เดี๋ยว อันนี้เป็นพันธุ์น้อยหน่านะครับจะดูสังเกตดูตอนนี้มัน
อันนี้มันไม่สมบูรณ์นะเนี่ยถ้าสมบูรณ์จะใหญ่กว่านี้อะ
ได้ไม่ค่อยสมบูรณ์ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเพชรปักช่องนะครับตัวนี้ เพชรปักช่องนะครับ อือหือ นี่นะครับได้มาสองลูก วันนี้ก็ ไว้คราวหน้าถ้ามาถ้ามีโอกาส
ถ้าทัน
ถ้าโควิดไม่ระบาดอีก โอ้ย ดู โอ้ย
ถ้ามาทันใช่ไหม
ดูเข้าคอ
อืม เยอะหลายลูกอยู่แต่ว่ามันยังไม่แก่
นี่ครับนา มีมีแตนไหม อืม
ใหญ่มากอ่ะ
เอาอะไรสอยได้เนี่ย
ปีนเนี่ย
ปีนต้นมันยังเล็กอยู่นะครับ
<laughs>
กินหางครับ
มีหลายลูกเลยมันไม่แก่
ป่ารกมาก อืมธรรมชาติจะมาเอาคืนแล้วนะ
นี่ก็มีเนี่ยนี่ก็ลูกนึงแต่มันไม่แก่
ไม่ค่อยแก่ครับ
ไม่ลูกใหญ่อะเอาไปได้
มีหนอนเจาะแล้ว ดูนะครับ มีที่ป่านะครับ ต้นนี้อ่าเขาเรียกต้นมะเกลือนะครับมะเกลือที่เขา สมัยโบราณเขาใช้ลูกมะเกลือนะครับ ไปทำยา ยาฆ่าพยาธินะครับนี่แหละครับ ต่อไปจะเข้าไปดูในบ้านกันนะครับ เจ้าช่วย เปิดม่านมาแล้วครับ โอ้โหอะไรเนี่ย พระเจ้าจอร์จ มันคืออะไรครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง เราเปิดประตูแล้วครับ เปิดเปิดประตูศาลไทยฟงครับ
แมว
แมว
จมูกเป็นจมูก
เดี๋ยวขออนุญาตปิดจมูกก่อนนะครับเพราะว่า กลัวจะมีเชื้อโรค นี่นะครับห้องครัว เป็นส่วนที่ ที่ทำครัวนะครับแล้วก็มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ห้องน้ำ แล้วก็เมื่อก่อนนี้ ช่วงนั้นก็มีจะมีปลูกไม้ประดับไว้แล้วก็ถามปรากฏมันตายหมดแล้วไม่ได้มา ไม่ได้มาดูแลมันนานนะครับ นี่รอยใครใครขุดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็ยังว่า
หรือว่ามันมันมีต้นไม้อยู่แต่ว่า ดูร่องรอยแล้วเหมือนคนขุดออกไปแล้ว อ้าวแล้วเมื่อกี้เราไม่ผลักมา ประตูกรก็ไม่ล็อกแต่ว่าคงจะเปิดยากแล้วครับ
ไม่ใช่หรอกเขาก็คงมาต้องมีคนมาเอาเนี่ย
นี่ ไม่ใช่เราไม่ได้ล็อกก่อนตอนที่เราเข้าจะเข้ามาไม่ได้เข้า
รอยเอาต้นไม้ไปอะนะ
ดูนะครับบ้านหลังนี้ก็
ดีไม่เอากระถางไป
ดูแล้วอีก น่าจะ ไม่เกินกี่วันไม่เกินเดือนนะครับหลังนี้ก็จะถูกถูก
หรือ
แยกชิ้นส่วนนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าไม่มีคนอยู่อาศัยแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ มันจะผุนะครับถ้าไม่มีคนดูแลเพราะว่า เมื่อกี้เห็นไหมครับเดินไปรอบบ้านมีแต่ป่าทั้งนั้นเลย นี่นะครับ เห็นว่า รั้วบ้านนะครับเนี่ยต้นไผ่ต้นกระถินนะครับขึ้นเต็มเลยนะ เนี่ย สามารถขึ้นปีนขึ้นไปเก็บ เก็บฝักกระถินได้เลย
ได้ปะล่ะ
แต่ว่ามันแก่แล้วตรงนี้กระถินนะ
เอาเอาโอ่งไปด้วยเอาโอ่งขึ้นรถดิ โอ้ยยุง เอ๊ะหม้อหุงข้าวลูกใหม่ซื้อให้พ่อไปไหนวะ
เข้าไปด้วยป่ะ นี่แหละครับแมงกระเบื้องนะครับแมลงกระเบื้องนะครับดูครับมัน ชอบอยู่ตามซอกไม้นะครับจะดูให้ดีครับนะครับผมเปิดประตูแล้วปรากฏว่ามันหล่นมาเต็มเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูอีกทีครับ อือหือนี่ครับโอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหเห็นแล้วขนลุก อยู่ตามเต็มเลยครับ อือหือ วันที่สี่ที่ห้าธันวานี้นะครับทาง ลุงฉุยก็จะทำการรื้อบ้าน หลังนี้แล้วนะครับเพราะว่ามัน เก่าแล้วก็ผุนะครับ ไว้ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ